สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ผมอยากจะพาทุกท่านนะครับไป ติดตามดู คุณอภิสิทธิ์ ไม่ใช่อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะนะครับแต่เป็นอภิสิทธิ์ นักข่าวของ PPTV ครับ เขาได้ ภาพ ของ กลุ่ม คณะก้าวหน้าที่ มีไปยิงข้อความเลเซอร์ ตามหาความจริง ที่วัดปทุมที่กระทรวงกลาโหม น่าสนใจมากครับเพราะว่า เป็นสื่อเดียวที่นำเบื้องหลัง ของการฉายไฟ ของคณะก้าวหน้าที่เป็นหลังจาก ข้อความตามหาความจริงที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ตอนนี้ปรากฏว่า Twitter เนี่ยขึ้นไปถึง ล้านกว่าข้อความนะครับไปติดตามเบื้องหลังครับครับแฟนรายการครับนี่ก็คือTwitter ของคุณ อภิสิทธิ์ PPTV นะครับจริงๆแล้วผมเห็นภาพข้อความนี้ตั้งแต่3ชั่วโมงที่แล้วนะครับนี่ฮะ เบื้องหลังความจริงต้องปรากฏนะครับ ความจริงต้องปรากฏคณะก้าวหน้าเผยแพร่คลิปเบื้องหลัง ยิงข้อความเลเซอร์ไปยังสถานที่เคยชุมนุมพฤษภา 35 และเสื้อแดง พฤษภา 53 ระบุข้อความติดตามเพจก้าวหน้า 1-20 พคนี้นี่ฮะ นี่ดูนี่ฮะ
ขับช้านะขับช้า
ได้ยินเสียงขับช้านะฮะ
เรื่อยๆ ถ่ายไว้นะโมเมนต์นี้ เล่นใหม่ นาทีแห่งนี้
นี่ฮะค่อยๆไปเรื่อยๆ ก็คงมีคนถ่ายไว้
ขับช้านะขับช้า
ได้ยินเสียงบอกขับช้าขับช้าก็
เรื่อย
มีคนที่
ๆถ่ายไว้นะโมเมนต์นี้
ถ่ายคลิป
เล่นใหม่ นาทีแห่งนี้
แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งไว้นะฮะโอ้โหนี่ใช้ เบื้องหลังนี่เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับเนี่ย เลเซอร์เนี่ยโอ้โหดู ซอฟต์แวร์ที่ใช้นี่ครับ
ขับช้านะขับช้า มาเรื่อยๆ ถ่ายไว้นะ
จากตรงนี้มีอีกอันนี้ก็ประมาณ10กว่าวินาทีนะครับ15วินาที อีกข้อความหนึ่งนะครับอีกข้อความหนึ่งอันนี้เป็นเมื่อกี้อันนี้คือที่หน้าวัดปทุมนะฮะที่หน้าวัดปทุมที่มี ยิง6ศพนะครับอันนี้มาที่ด้านข้างของกระทรวงกลาโหมครับ นี่ด้านข้างของกระทรวงกลาโหมนี่ฮะ
เลเซอร์ต้องขึ้นสูงครับ ตรงนี้ ได้ไหมได้ไหม ถอดหน้าต่าง
นี่ได้ยินเสียงนะฮะโอ้ผมจะทำยังไงดี
ที่มันเป็นสีดำใช่ใช่มันหาย
ไม่ให้เกิดภาพสะท้อน
โอเคถ้างั้นก็ไปที่พุทธเลยก็ได้ครับ เลเซอร์ขึ้นบนเลย โปรเจคเตอร์ต้องขึ้นนิดนึงด้วย เออตรงนั้นแหละเลเซอร์สวย โปรเจคเตอร์ขึ้นนิดนึงครับ เลเซอร์ต้องขึ้นสูงครับ เออตรงนี้
นี่ฮะ
ได้ไหมได้ไหม ถอดหน้าต่าง อ๋อมันตรงจุดที่มันเป็นสีดำใช่ใช่มันหายมันกลืน โอเคถ้างั้นก็ไปที่พุทธเลยก็ได้ครับ
นี่เป็นเบื้องหลังเลยนะครับเบื้องหลัง ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ดูจากตรงนี้มีแฮชแท็กความจริงต้องปรากฏ ความจริงต้องปรากฏนี่ฮะ ตอนนี้ก็ เริ่มเป็นข่าวเลยนะฮะ มีแฮชแท็กเติมเข้ามานะครับความจริงต้องปรากฏ ความจริงต้องปรากฏนี่ฮะ คณะก้าวหน้าอันนี้ผู้สื่อข่าว Voice TV นะฮะ คณะก้าวหน้าชวนร่วมตามหาความจริง พร้อมกันที่เพจคณะก้าวหน้า วันที่ 12 ก็เริ่มแต่วันนี้นะครับ ถึง 20 พค.ความจริงต้องปรากฏฝากถึงผู้มีอำนาจ ไม่ต้องตามหาให้เหนื่อยแรง ว่าใครคือคนฉาย แสงสว่างหาความจริงไม่ใช่ใครไหนแต่พวกเราคือ ประชาชนครับนี่ฮะ นี่ครับนี่สถานที่ไปฉายนะครับ เซอร์ไพรส์มากกับแคมเปญก้าวหน้าตามหาความจริงคือเปรี้ยวมากอ่ะมาดูแบบล่าสุดนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็มีการสู้กันสองฝั่งเลยนะฮะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนี่ นี่อันนี้พูดถึงจำนำข้าวนะครับจำนำข้าว แต่รู้สึก PPTV ได้ไปคนเดียวนะครับ อันนี้อะไรการประท้วงโดยใช้เลเซอร์ projecting กำลัง สร้างความคล้ายคลึงประท้วงที่ใช้มีเดียเหมือนกัน คุณแฟนรายการที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับนี่เป็น 10 ปีของ พฤษภาธมิฬสั่งสลายการชุมนุม 2553 นะครับ เป็นการ ประท้วง เป็นการ ทำให้เกิดกระแสบนโลกโซเชียลมีเดีย ของกลุ่มก้าวหน้า นะครับแล้วก็ เรียกว่าทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับ ตื่นตัวกลับมาตามหาความจริงอีกครั้งเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ1ล้านข้อความแล้วกันนะครับและขณะนี้ก็คือ 9:52 น.นะครับวันพฤหัสบดีวันอังคารที่12พฤษภาคม2563นะครับนี่คือ Twitter นะครับ Twitter นะครับ ตามหาความจริงนี่ครับ ขึ้นไปนะครับ เขาบอกหลักล้านข้อความเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับลองดูครับ นี่ครับแล้วก็ล่าสุดเดี๋ยวนี้เลย นี่นะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ กำลังมีสองฝั่งขึ้นมาเลยนะครับมีทั้ง ฝ่ายที่ สนับสนุนเสื้อแดง กับฝ่ายเสื้อเหลือง ออกมาสู้กันทางข้อมูล ข่าวสารนะครับ นี่ครับ ข้อความไม่เหมาะสมกลาโหมเตรียมเอาผิดกลุ่มเลเซอร์ ป่วนเมือง ในขณะที่อีกกลุ่มบอกว่ากลัวอะไรแค่เลเซอร์ นะกลัวอะไรแค่เลเซอร์ยิงคนยังไม่ผิดเลยนี่ครับก็อะไรก็ยิงเลเซอร์นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ นี่ครับมี รองประวิตรตอบด้วยนะ
ก้าวหน้าค่ะ
นี่ฮะ
ที่ยิงเลเซอร์เข้ากระทรวงกลาโหมและก็สถานที่
นี่
อะไรนะ
ต่างๆ ตรงนี้ความผิดในความผิดพรกเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขากำลังดูอยู่นะ
เป็นลักษณะของการแสดงสัญลักษณ์ไหมคะท่าน
ไม่
ว่าจะถึงเดือนพฤษภา
ได้แจ้ง
อันนี้เรามีหลักฐานชี้ชัดแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นของทางฝั่งก้าวหน้าท่านรอง
ก็ยังไม่รู้
ค่ะ
เขากำลังดูอยู่นะ
ค่ะจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ นานไหมคะท่านรอง
ไม่นานหรอกไม่นานหรอก
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสื่อครับขอบคุณนะครับ ครับ
นี่ฮะข่าวช่อง8ออกแล้วครับนี่ฮะ ก็คงต้องเป็นกระแสไปแล้วครับวันนี้ยาวไปเลยวันนี้ ครับคุณวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารนะครับจริงๆแล้วก็ ทวีตข้อความตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ16ชั่วโมงที่แล้วนะครับ16ชั่วโมงที่แล้วคุณวาสนาบอกว่ากลาโหมก็โดนโฆษกกลาโหมชี้แต่เขียนผิดนิดนึง การยิงเลเซอร์ข้อความค้นหาความจริง จริงๆตามหาความจริงนะครับตามสถานที่ต่างๆทำเป็นขบวนการ มีในทางการเมืองสร้างความเหมาะสร้างความแตกแยกยั่วยุ เร่งหาตัวคนทำระบุเป็นการกระทำ ไม่สมเล็งความผิดทำไม่เหมาะสมต่อสถานที่ราชการแสดงว่าตอนนั้นยังไม่รู้นะครับเพราะว่า ยังไม่รู้เป็นคณะก้าวหน้าเพราะว่าคณะก้าวหน้ามาเปิดเผย 2 ทุ่มกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีคนตอบกลับไปที่คุณวาสนานะ เสื้อแดงยังไม่ขนาดนี้นะยังไม่ขนาดนี้แตะต้องไม่ได้เลยเหรอ แผ่นดินนี้เป็นของประชาชนได้ปลดปล่อยบ้างจะได้มีแรงมาบำรุงภาษีเรื่องเล็กน้อย ตกลงอันนี้ก็ตอบไปนะตกลงเป็นสถานที่ราชการหรือศาลเจ้า ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินแต่ต้องไม่ได้ แถมยังจะยัดข้อหาอย่าให้มันมากเกินไปสถานที่ราชการทุกแห่ง ใช้ภาษีประชาชน สร้างทั้งนั้นประชาชนมีสิทธิ์จะใช้แต่อีแค่ยิงเลเซอร์ใส่ตึกจะพังหารทำกลมเหรอหรือข้อความมันแทงใจ ก็มีคนฝากถามกลับไปที่คุณวาสนานานุ่วมนะบอกว่าฝากถามกระทรวงกลาโหมด้วยว่า ความไม่เหมาะสมระหว่างยิงเลเซอร์ที่ตึกกลาโหมกับ ทหารที่ยิงหัวประชาชนในเขตอภัยทาน รวมถึงการลอยตัวหรือความผิดในเคสสนามมวยของกองทัพ ที่กองทัพไม่รับผิดชอบอะไรเลยมันควรเอาผิดกันเหรอ แล้วก็มีคนฝากถามไปด้วยนะบอกว่าภาพนี้ ฝากถามท่านโฆษกด้วยอะไรรุนแรงกว่าที่หยามกว่าระหว่างเลเซอร์ กับ vs กปปส. ที่พังป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังหาตามคนไม่ได้สักคน นี่ก็ถามไปที่คุณวาสนานะครับการตั้งคำถามต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่เหมาะสมตรงไหนคะ ไม่มีความรุนแรงเลยสักนิด สถานที่ราชการไม่ใช่วัดงานราชการคือรับใช้ประชาชน เพราะฉะนั้นไม่รู้สึก ว่าอะไรไม่เหมาะสม จริงๆตอนที่ไปปิดสถานที่ราชการ <laughs> หนักกว่านี้นะ <coughs> แล้วผิดตรงไหน จะกี่ปีก็ทวงถามว่าที่ทหารฆ่าประชาชนแล้วทหารที่ใส่ฆ่าประชาชนผิดไหมครับ เคอร์ฟิวนะ คนนี้ก็ถามว่าแตกแยกตรงไหน ตรงไหนที่ไม่เหมาะสมกับสถานที่ราชการต้องปิด ต้องทำลายเหมือนกปปส.ทำใช่ไหมถึงจะเหมาะสม ดูก็รู้อยู่แล้วฝ่ายไหนทำจากสมุนที่ออกมาดิ้นโพสต์นี้แล้วตามไปที่ต้นขั้วที่กำลังปั่นเรื่องไม่ยาก ป่วนให้พอแล้วพอเขาเอาผิดก็ไม่ต้องร้องกันอีกทีอยู่เฉยๆ ความจริงแสลงใจคือตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าคณะก้าวหน้าเป็นคนทำนะฮะ10 ชั่วโมงแค่แล้วแค่นี้ผิดแล้วฐานฆ่าประชาชนเจ้าของภาษี แค่ยิงเลเซอร์จะมีคนตายหลา10 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ อันนี้9 ชั่วโมงที่แล้ว ก็มันเป็นเรื่องการเมืองเกี่ยวข้องกับกลาโหมโดยตรงและอีกเรื่องหนึ่งเงินที่ใช้กลาโหมก็มาจากภาษีประชาชนอย่าลืม9 ชั่วโมงที่แล้วครับอันนี้น่าจะรู้แล้วนะ ทำโดยกระบวนการคนรักความยุติธรรมมีในการเมือง แบบประชาธิปไตยสร้างความแตกแยกระหว่างความดีกับความเลวและยั่วยุให้ทหารดี กล้ายืนเลือกข้างประชาชนอันนี้ก็ยังไม่รู้นะ แล้วคุณดีฟชอบไหมชอบภาพไหนสุด ผิดตรงไหนผิดตรงไหนนะครับอันนี้ก็มีคนถามเรื่อยๆนะ ครับอันนี้ก็เป็นคุณวาสนานานุ่วม ออกมาเป็น ตัวแทนนะตัวแทน ให้กับกระทรวงกลาโหม นะก็มีคนถามไปขอรีทวีตหน่อยครับ อันนี้คุณวาสนาแกเขียนผิดนะจริงๆมันต้องตามหาความจริง เดี๋ยวผมใส่แฮชแท็กให้ด้วย ดูนะครับดูไหมว่าจะยัง เป็นติดเทรนด์อยู่ไหมโอ้โหยังขึ้นเทรนด์อยู่นะครับ ตามหาความจริง โดย วาสนา นานุ่วม นักข่าว สาย ฐาน ทรงอิทธิพล ไม่เอาเอานักเขียนลับลวงพรางดีกว่า หนังสือ ลับ พราง นี่ครับ โอเคครับโอเค แล้วคุณวาสนาก็ทวีต31นาทีแล้ว นายกบิ๊กตู่นำคณะครม.แบบเต็มคณะใช้ตึกสันติไมตรี ห้องกว้างกว่าที่ประชุมตึกบัญชาการจะได้จัดที่นั่งแบบ Social Distancing ได้ครับ19นาทีที่แล้วบิ๊กช้างให้ตำรวจจัดการ มือยิงเลเซอร์ใส่กลาโหมต้องดำเนินคดีตามกฎหมายหลังคณะก้าวหน้าเปิดแคมเปญตามหาความจริง สลาย เสื้อแดงครับ ปี2553ครับ วันนี้คงจะเป็นกระแสไปทั้งวันแหละครับนะครับ กลุ่มก้าวหน้าก็คงจะติดไปใน ชื่ออยู่ในกระแสของข่าว ในกลุ่มของ10 ปี พฤษภาธมิฬแล้วก็เรียกว่าเปิดหน้า ใส่กันเต็มๆเลยครับ ก็ต้องติดตามกันเรื่องนี้นะครับ ตามหาความจริงในแฮชแท็กนี้เป็นแคมเปญรณรงค์ทางการเมือง 10 ปีสั่งสลายการชุมนุมพฤษภาธมิฬ 2553 ครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านนะครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ